สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมชายพรหมหนูจาก autopreview news dot com ครับ
ครับผมโย่งครับรังสรรค์ทองภูจาก In Marketing ครับ
ปัจจุบันดูเหมือนว่าตลาดรถยนต์ เอ็ม พี วี และ เอส ยู วี ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในตลาดประเทศไทย ล่าสุดบริษัท Mitsubishi ได้เปิดตัวรถยนต์ Mitsubishi Xpander รุ่นใหม่เข้ามาอีกแล้วครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้เปิดตัวไปก่อนเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จนมียอดสะสมถึง สี่หมื่นสี่พัน คัน ล่าสุดก็ได้ปรับปรุงหน้าตาใหม่ ทั้งภายนอกภายในใหม่พี่โยง
ครับ
วันนี้เรามีโอกาสได้ขับรถรุ่นนี้จากกรุงเทพมาจันทบุรี
ที่จันทบุรีนะครับ
สองถึงสามร้อย กิโลเมตร และพบว่ารถรุ่นนี้มาเติมเต็มความสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น
ครับ
วันนี้ผมมีสิ่งเหล่านี้มาบอกคุณผู้ชมครับ
ครับการเปลี่ยนโฉมครั้งนี้เริ่มตั้งแต่ด้านหน้านะครับภายในแล้วก็ระบบช่วงล่าง
อืม
นะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับซึ่งเป็นการเติมเต็มเพิ่มศักยภาพให้กับ
อืม
Mitsubishi ให้มีความพรีเมียมมากขึ้นนะครับเพื่อที่จะสร้างโอกาสในการแข่งขันในตลาดรถ เอ็ม พี วี ขนาดเล็กซึ่งกำลังได้รับความนิยมจากผู้บริโภคชาวไทยในปัจจุบันนะครับ
สิ่งที่เปลี่ยนแปลงเห็นชัดเจนคืออะไรพี่โยง
นะครับ
ผมเห็นด้านหน้า
ด้านหน้า
ชัดเจนเลยตั้งแต่กระจังหน้าใหม่
ครับ
ไฟหน้าใหม่
ครับ
แล้วก็ไฟเลี้ยวใหม่ ชุดนี้เป็นไฟเลี้ยวพี่โยง
ครับ
บริเวณนี้เป็นไฟเลี้ยวสองดวงนี้
ครับ
แล้วก็บริเวณนี้ก็เป็นไฟหรี่
ครับ
อ่า
ใช่ครับโคมไฟส่องสว่าง
อ่า อ่า
กับไฟเลี้ยว
ครับ
นะครับจะอยู่คนละชุดกันนะครับซึ่งเป็นเขาแยกนะครับซึ่งจะเป็นเอกลักษณ์
เขาแยกเขาแยกเขาแยก อ่า
ทำให้มองดูด้านหน้าของ Mitsubishi มีความโดดเด่น
เออโฉบเฉี่ยวพี่โยงดูมันโฉบเฉี่ยวมากขึ้นกว่าเดิม
นะครับ ครับ ลักษณะไฟหน้านะครับคุณชายครับไฟหน้าเขาจะดีไซน์นะครับเป็นแบบลักษณะเป็นเหมือนรูปตัวทีนอนหน้าแนวนอนนะครับ
อ่า ตัวทีแนวนอนแนวนอน อ่าบริเวณนี้
อ่าซึ่ง นะครับเป็นเอกลักษณ์ของ Mitsubishi นะครับ
เป็นไฟหลอดใช่ไหมพี่โยง
ลง ใช่ครับใช่ครับ
ยังไม่ใช่ แอล อี ดีนะเป็นไฟหลอดฮาโลเจน
ยังไม่ใช่แอล อีดี ครับยังเป็นไฟยังไปเป็นไฟฮาโลเจนอยู่นะครับลง
ครับ ด้านล่างก็จะเป็นไฟตัดหมอก
ครับ
ไฟตัดหมอกก็แบบธรรมดา
พร้อมกับชุดสเกิร์ตนะครับ
อืม
ใหม่นะครับนะครับสีเทาซึ่งจะกลมกลืนกับลายพรีเมียมเส้นสายโครเมียมของ
ครับ อ่า
Xpander ตัวนี้นะครับ
อ่า
คุณชายลองดูกระจังหน้า
กระจังหน้า นี่ Mitsubishi ก็บอกว่า บริเวณเนี้ยด้านหน้าทั้งหมดเนี่ยนะเขาออกแบบใหม่หมดเลยนะพี่โยงตรงนี้
ใช่ครับเขายก
ทั้งแผงเลยนะ
ยกชุดทั้งแผงนะครับยกชุดทั้งแผงออกแบบใหม่นะครับซึ่งเนี่ยเราจะเห็นว่ามีความโดดเด่นจากรุ่นเก่านะครับเนี่ยเปลี่ยนสีใหม่นะครับนะฮะ
ทั้งแผงเลย อ่า คือภาพรวมเขาดูดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้นนะ
นะฮะ ใช่ลงตัวกว่าเดิมนะครับแล้วก็สวยงามกว่าเดิม
ดูด้านหน้าลาด
ครับ
ลาดแบบดูกระจกลาด
ครับ
ผมว่านะดีไซน์เขาเนี่ยกระจกด้านหน้าเนี่ยลาดเอียงกว่ารุ่นอื่นๆนะ
ครับลาดเอียงลู่ลู่ลมนะครับสัมประสิทธิ์
มันจะลู่ลมพี่โอ เพราะสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานมันจะน้อย
แรงเสียดทานน้อยลงอ่าทำให้มีผลกับ
เออ
ความ
ในการให้ลู่ลมรถมันลู่ลมมากขึ้น
ลู่ลมอ่าประหยัดน้ำมันนะครับ
อืม ภาพรวมของรถผมว่าสวยขึ้นกว่าเดิมเยอะนะลงตัวกว่าเดิมเยอะมาก
ครับครับ ครับ อ๋อคุณชายผมลืมบอกไปรุ่นที่เรามาทดลองขับเนี่ย
อะไรครับ
รุ่นนี้เป็นรุ่น จี ที นะครับอ่าซึ่งเป็นรุ่นท็อปนะครับน่า
อ่า ซึ่ง Mitsubishi มันมีสองรุ่นให้เลือก
ครับ
รุ่นเริ่มต้นก็คือราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท
ชื่อรุ่นว่า
จี แอล เอส
L
Limited
อ่า แอล ที ดี นะครับรุ่นที่อยู่กับเราวันนี้ที่เรามาทดลองขับ
อ่า เป็นรุ่นท็อป
เป็นรุ่นท็อปนะครับเป็นรุ่น จี ที นะครับราคา แปดแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท
อ่า
ซึ่งราคาจะเพิ่มจากรุ่น จี ที รุ่นเดิมเนี่ย สามหมื่น
อืม
สองพัน บาท
ครับ
นะครับซึ่งถ้าจะเทียบ กับอุปกรณ์ที่ให้เพิ่มมาทั้งอุปกรณ์ความปลอดภัยแล้วก็ความสวยงามหน้าตาดีไซน์ที่ปรับเปลี่ยนไปเออคุณชายว่า
ความคุ้มค่าต่างๆนะ คุ้มนะ คุ้ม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 
คุ้มค่าไหมครับ
คุ้มค่าเท่าที่เราได้ขับได้ลองออปชั่นต่างๆที่มีอยู่ในรถ
ครับ
ถือว่าคุ้มค่าคุ้มค่าพี่
ครับ แล้วมาดูด้านข้างครับหลังจากเราดูด้านหน้าแล้วเราลองมาดูด้านข้างสิ
บริเวณด้านข้างของตัวรถกันสักหน่อยหนึ่ง
อ่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ เอ่อที่
สิ่งที่ผมเห็นชัดเจนความเปลี่ยนแปลง
ครับ
ล้อแน่นอนล่ะ
ครับ
ล้อใหญ่ขึ้น
ใช่ล้อ
ล้อสิบเจ็ดนิ้วนะ
ล้อสิบเจ็ดนิ้วนะครับขนาดสองศูนย์ห้า
สิบเจ็ดนิ้ว
ห้าห้า สิบเจ็ดนะครับ
อ่า
เป็นมากับยางบิสโตน
บิสโตนบริเวณนี้ ที่มิตซูบิชิก็บอกว่าออกแบบใหม่ด้วยนะนี่นี่บริเวณนี้ออกซุ้มล้อเนี่ยเออใช่ออกแบบใหม่ด้วย
อ่าตรงซุ้มล้อด้านบนเนี่ยครับให้มีความเฉียบคมรับ
มี
กับ
กันชนหน้า
กระจังหน้าอ่ากันชนหน้า
กันชนหน้า
มากขึ้นนะครับ
อืม ความ
ซึ่ง
คือเดิมทีอ่ะมิตซูบิชิด้านข้างเขาก็ลงตัวอยู่แล้ว
ครับ
บริเวณนี้ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากมาย
ครับ
มือจับก็เป็นโครเมียม
ครับ
เอ่อกุญแจ
กุญแจ เป็นแบบ immobilizer นะครับอ่า
ครับ มีกุญแจอยู่ในกระเป๋าก็เปิดประตูได้เลยเข้ามาบริเวณใกล้ๆ
ครับเดินมาใกล้ๆระยะห่างประมาณสามเมตรนะครับก็สามารถเซ็นเซอร์ก็สามารถอ่านได้แล้วกดปุ่มนี้เปิดได้เลยนะครับ
กดปุ่ม กดปุ่มนี้ก็เปิดได้เลย เปิดได้เลย เปิดได้เลย
ระบบช่วงล่างนะครับเขาบอกว่าเปลี่ยนใหม่เปลี่ยน
อืม ครับ
ใหม่นี่เปลี่ยนอะไรเขาปรับเปลี่ยนโช้คขนาดใหม่
ปรับโชคอัพ อืม
ขนาดใหญ่ขึ้น เขาบอกว่าเป็นโช้คที่ใช้ใน ปาเจโร่สปอร์ตนะครับแต่ว่าอาจจะจูน
เจอสปอร์ตครับ
ค่าอะไร
อ่า
ให้แตกต่างกันนิดหน่อยเพื่อให้เหมาะสมกับ
ครับ
ตัวรถกับการใช้งาน
นอกจากอ่า นอกจากนี้ Xpander เนี่ย ดูสูงขึ้น
ครับ
จากเดิม สิบห้ามิลลิเมตร
ครับ
สูง
สูงจากพื้นนะครับนะครับ
รวมรวมแล้ว รวมรวมแล้วสองร้อยยี่สิบมิลลิเมตรสามารถขับไปในที่ที่มีน้ำขังอะไรได้สบายสบาย
โยครับ ครับสามารถลุยแบบเล็กๆได้นะครับ
ได้ได้ได้
นะครับ
เปลี่ยนแปลงชัดเจนเหมือนกัน
ครับ
ไฟท้ายพี่โยง
อ่า
ดูดีไซน์ใหม่ ดีไซน์ใหม่เขาบอกว่าเป็นดีไซน์ตัว
ครับ
T เหมือนกันนะ
อ่าตัวที
ตัว T ตัว T แนวนอน
อ่าตัวทีแนวนอนนะครับอ่านอนคนละแบบนะครับเป็นตัวลายตัวทีนะมาดูตรงนี้ครับ
นี่นี่ ครับ ในครั้ง
กล้องเขามาดูตรงนี้ครับนะจะเห็นชัดใช่ไหมครับอ่าเป็นดีไซน์ตัวทีนะครับ
อ่า กลางคืนสวยนะกลางคืนจะสวยมาก
กลางคืนสวยนะครับอ่ากลางคืน อ่า ไฟมันจะสวยมากนะครับ
สวยสวย
แล้ว
บริเวณนี้ก็เป็นไฟเลี้ยว
ไปเลี้ยวแล้วก็
นอกจากนี้มิตซูบิชิก็บอกว่า กระจกกระจกนี้เขาก็ออกแบบใหม่
ครับ
พื้นที่จะมากขึ้นมากขึ้น เพิ่มทัศนวิสัยในการมองด้านหลังได้เยอะขึ้น
อ๋อ อ๋อครับครับครับซึ่งอันนี้ก็เป็นการ
อืม กันชนกันชนก็ใหม่กันชนก็ใหม่
ครับการชนใหม่นะ
อันนี้เป็นไฟทับทิมสะท้อนแสง
ครับ
ในยามค่ำคืนเวลา รถส่องมาก็จะเห็นชัดเจนขึ้น
ครับใช่ครับ
นี่ก็เป็นไฟเบรกดวงที่สาม
ครับไฟเบิกนิ้วสามแบบนี้นะครับ
ครับ บริเวณนี้ก็เป็น
เสาอากาศ
เสาอากาศ
ครับ
เป็นครีบฉลามนะ
คีบฉลามนะครับเพิ่มอ่าเพิ่มความสวยงามนะครับ
สวยงามสวยงามสวยงาม นอกจากนี้รู้สึกเขามี อะไรอีกพี่ยงอ๋อรู้สึกไม่มีไม่มียางอะไหล่นะ
ไม่มียางอะไหล่อ่ารุ่นนี้ไม่มียางอะไหล่
ไม่มี แต่เขามีชุดซ่อมมาให้
ครับ
แล้วก็มีกล้องมองหลังด้วยนี่ซ่อนอยู่นี่
อ่ามีกล้องมองหลังแล้วก็ไป
เวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลัง
ไปแสดงผลที่จอ
เขาแสดงผลที่จอ
มอนิเตอร์
ใช่ครับ
ขนาดเก้านิ้ว
เก้านิ้วเก้านิ้ว
อ่าเก้านิ้วนะครับลองเปิดดูตรงด้านหลังนะครับ นี่นะครับ
ความกว้างขวาง
นี่ครับ
กว้างนะ
ครับเมื่อกี้ไม่มียางอะไหล่เลย
อ่าเราเปิด
ชุดอุปกรณ์นะครับ
เขามีชุดซ่อม
อ่าชุดซ่อม นี่ครับ
แต่การใช้ชุดซ่อมนี่ต้องเรียนรู้ก่อนนะ
ครับ
ครับเรากลับมาที่ภายในของ Xpander กันนิดนึง ความเปลี่ยนแปลงชัดเจนที่เห็นอยู่ใน Xpander รุ่นใหม่นะฮะ นี่พวงมาลัยใหม่ ดีไซน์เขาใหม่กับ วงใหม่ จับกระชับ
ครับมีมีลายบนก้านพวงมาลัยนะครับสังเกตว่าครับเมื่อก่อนถ้าเป็นรุ่นก่อนเนี่ยจะเป็นพวงมาลัยแบบเรียบๆนะครับ
มีมีมี อ่า มันกันลื่นได้พี่ยง
ครับใช่ครับการลื่นได้นะครับทำให้กระชับ
กระชับมือดี เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเป็นศูนย์รวมของวิทยุจะรับโทรศัพท์อะไรก็ได้นอกจากนี้ก็มี
นะครับ ใช่ครับ
Cruise Control ด้วยพี่ยง
ครับ
นอกจากนี้ยังมีจอ
ครับ
เก้านิ้ว
อ่าจอมอนิเตอร์แบบเก้านิ้วนะครับลองสตาร์ทเครื่องดูสิครับเพื่อให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพว่าที่จอแสดงผลเนี่ยมันใหญ่ขนาดไหนเหมาะสมขนาดไหนนะครับ
อ่า นี่พอดีเราเปิดประตูไว้มันจะร้องนะพี่โย
ครับ
มันจะเตือน
นี่ครับ
Mitsubishi Xpander มีความเปลี่ยนแปลงชัดเจนนี่จอ แอร์ดิจิตอลพี่โยง
ครับแอร์ดิจิตอลนะครับ
ที่เพิ่มมา
แอร์หลังมีแบบแบบเย็นไวด้วยนะครับเย็นด่วนนะครับ
อ่า มีนี่นี่ปุ่มเนี่ย
เออ นะครับ
Cool Max เนี่ย
นะครับเปิดปุ๊บ
นี่ลมแรง
อ่าลมแรง
ระบายความร้อนได้ดีมาก
ครับ
สมมุติว่าเราจอดตากแดดเราใช้ปุ่มเนี้ย Cool Max เนี่ย Max Cool เนี่ย
ครับ
มันจะเย็นเร็วเย็นเร็วขึ้นเหมาะ
ใช่ครับ
เหมาะกับบ้านเมืองเราที่ร้อนนอกจากนี้ยังมี
เพิ่มมาใหม่
เบรกมือไฟฟ้าพี่โยง
อ่าที่เพิ่มมาใหม่ครับ
เมื่อก่อนเขาจะแบบดึงอันนี้มี
ใช่ครับเป็นเบรกไฟฟ้า
เป็นเบรกไฟฟ้าแล้วก็มี auto brake hold
ครับ
มีปุ่ม ชาร์จโทรศัพท์ต่างๆได้หมดครับ
ครับ
เกียร์ เกียร์ใหม่
โอ้นี่เกียร์ใหม่ครับเป็น
เกียร์ ซี วี ที ใหม่
เป็นเกียร์ ซี วี ที นะครับเมื่อเดิมก่อนหน้านี้เขาเป็นเกียร์
อ่า
ออโต้แบบสี่จังหวะนะครับตอนนี้เป็นเกียร์
ครับ
ซี วี ที ใหม่นะครับซึ่งซึ่ง
อ่า เนี่ยแผงคอนโซลเขาก็ออกแบบใหม่นะเนี่ยยกแผงเลยนะใหม่ทั้งหมดเลยเนี่ยใหม่หมดเลย
ครับ อ่ายกแผงใช่วัสดุ
ใหม่หมดเลย
วัสดุนะคุณชาย
เป็นวัสดุแบบนุ่ม soft touch นะอันนี้ก็เป็นพลาสติกแล้วก็มีถุงลมนิรภัย
ครับ
นี่เป็นโครเมียมแบบด้านอันนี้แบบมี
ครับ
เก็บด้วยหนังเนี่ยบริเวณนี้หนัง
ครับ
มีเดินได้นะ
อ๋อเดินได้
นี่เดินได้จริงนะไม่ใช่ว่าได้แบบหลอกๆนะเดินได้จริงเดินได้จริงได้จริง
อ๋อได้จริง นะครับ
นี่ก็เป็นช่องเก็บของเล็กๆน้อยๆได้
อ๋อแสดงว่า สวยงามจริง
ลิ้นชักอ่า
อ่า
นอกจากนี้เป็นเบาะหนังพี่โยง
ครับ
เป็นเบาะหนังเบาะหนังเป็นเบาะหนังสังเคราะห์
ครับ
คอนโซลกลางใหญ่มาก
ดียังไงครับเบาะหนังรุ่นใหม่เนี่ย
มัน
ประโยชน์
ไม่เก็บความร้อนพี่
อ๋อ
ไม่เก็บความร้อน เออ ดีดี
นะครับ
คอนโซลกลางใหญ่มากพี่โยง
โอ้
เก็บขวดน้ำได้สี่ขวดสบายสบาย
อ๋อขวดน้ำหกร้อยนะ
เดินทาง เราเดินทางไกลไงแบบครอบครัวครอบครัว
อ่า
หิวน้ำกินน้ำได้
ครับสี่ขวด
เก็บน้ำได้สี่ขวดนอกจากนี้ยังมีที่เก็บของเล็กๆน้อยๆ
ครับ ครับ
เยอะแยะไปหมด
ครับ
ตอบโจทย์ตอบโจทย์ในการเดินทางแบบครอบครัว ด้านหลังเป็นไงบ้างพี่โยงนั่งเป็นไงด้านหลัง
ใช่ครับ โอ้ข้างหลังนั่งสบายครับกล้องมาดูด้านนี้ครับนะครับด้านหลังเนี่ยผมเนี่ย สูงประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเซนติเมตรนะครับอันนี้เป็นเบาะปกตินะครับด้านหลังเนี่ยเป็นปกตินะครับ คุณชายลองเข้ามานั่งดูครับลองเข้ามานั่งดูนี่ครับ
ผมนั่งเลยผมนั่งดู กว้างนะ
กล้องมาดูครับเนี่ยเบาะปกตินะครับ เบาะแถวหน้าปรับมาสุดแล้วนะครับเนี่ย
กว้าง
ผมยังมีช่องว่างระหว่างเข่าเนี่ยครับประมาณสองฝ่ามือยังห่างอยู่นะครับหลังคาครับ
สบาย อืม
ผมสูงประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบห้า
โอ้ยังมียังสูงเนี่ย ยังสูงสูงสูง
นี่ครับหลังคายังเหลือสองกำปั้น
โอ้สบาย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 
อ่าสองกำปั้นนะครับวัด
นี่แอร์หลังพี่ยุ่ง
นี่ครับ
มีแอร์หลัง
เนี่ยแอร์หลังนะครับ นะครับ
ผู้โดยสารแบบด้านหลังนี่สบาย
ครับมีแอร์หลังนะครับด้านหลังก็มีไฟส่องสว่างมีที่ล็อก
ไม่ต้องกลัวร้อน มีเข็มขัดนิรภัยเข็มขัดนิรภัยสำหรับคนนั่ง
อ่า อ่า ใช่ครับ นี่
แอร์มันมันปรับได้นะไม่ใช่ว่านั่นนะเขาปรับได้ปรับความแรงของลมได้
ครับ ครับ
สบายสบาย
ครับ
นี่ตรงเบาะตรงกลางนี่มันพับได้ด้วยนะ
อ๋อ นี่ครับตรงกลางเนี่ยพับเป็น
เป็นที่พับ
อ่า
เท้าแขนเป็นที่เท้าแขน
เท้าแขนได้ วางแก้วน้ำ
ได้สองฝั่งนะได้สองฝั่ง
อ่าวางกล้องเข้ามาดูใกล้ๆครับนี่เห็นไหมครับ
บางรุ่นบางรุ่นเขาได้แบบนิดเดียวเดี๋ยวแขนต้องเบียดกัน
ใช่ครับอันนี้สองใช่ครับ
อันนี้กว้างอันนี้กว้าง วางแก้วน้ำได้สอง
วางแก้วน้ำได้
สองแก้ว
คุณชายลองหยิบขวดน้ำมาวางดูจะได้เห็นภาพชัดเจนนี่ครับเห็นไหม
วางสบาย ได้
วางแก้วกาแฟได้
แก้วกาแฟพี่ชอบกินกาแฟก็สบายสบายนั่ง
นะ เนี่ยเห็นไหม
นี่นั่งสองคนสบายมากนะ
คุณชาย ครับวางแก้วชาเขียวก็ได้นะ
ได้
เออกาแฟได้ชาเขียวได้นะครับอ่านะ
เออนี่นั่งสองคนสบาย
สบายนะครับวางเห็นไหม
เออสบายมาก
เห็นไหมสะดวกกับการเดินทางนะครับภาพรวมด้านหลังกว้างขวาง
อืม
นะครับลองไปดู ด้านหลัง
นี่ผมจะบอกให้อีกนิดนึง
อ๋อ
มันจะมีที่ชาร์จโทรศัพท์ได้อีกนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้มัน
ใช่ มี Type A Type C เห็นไหมครับ
เออ มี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 
อ่ารองรับสองระบบเลยนะครับ
ตอบโจทย์ตอบโจทย์
เนี่ยหัวชาร์จนะครับ Type
บางทีเราเดินทางไกลโทรศัพท์แบตหมด
ครับอ่ารองรับสองระบบเลยครับ
นี่ครับ มิตซูบิชิเขาให้มาครบเลย
อ่า Type A แล้วก็ C นะครับน่ะครบเห็นไหมครับ
อ่า ครบ เบาะเขาเขาพับง่ายนะ
นี่ครับ เบาะพับง่ายนะครับนี่กล้องมาดูครับพับง่ายๆเลยนะครับพับง่ายๆเลยนี่แค่
เบาะพับง่าย พับเก็บง่ายมาก
กดปุ่มดึงนี้ปุ๊บนี่ครับ
กดปุ่ม เข้ามานั่งได้เลย
อ่านี่ครับ ง่ายๆเด็กๆก็ทำได้นะครับนี่
เออ
นะเด็กๆก็นี่แค่นี้เสร็จแล้ว นะครับ ขึ้นไปนั่งได้ละข้างหลังนะครับ
นี่ด้านหลังผมนั่งสบาย
ครับเดี๋ยวผมลองขึ้นไปนั่งดูนะครับ
ลองมาดูมาดู
นี่เป็นไงเห็นไหมครับเนี่ย
นั่งได้แต่ว่าสำหรับตัวพี่จะใหญ่แล้วทีนี้นั่ง
นะครับ อ่าจะถ้าเดินทางไกลอย่างไซส์ของผมเนี่ยขนาดผมอาจจะไม่สบาย
ไม่สบายนะ แต่ผมไม่นั่งได้พี่ผมร้อยหกสิบห้าผมนั่งได้เดี๋ยวผมจะลองดูเอาเบาะลงมาดู
เนี่ยครับ เนี่ยครับ
ตัวผมนั่งได้นั่งได้
อ่า สบายนะครับผมก็จะเกินนิดนึง
อ่า อ่า
ไม่เหมาะถ้าเดินทางใกล้ๆก็โอเค
ถ้าสูงสักร้อยหกสิบนั่งได้สบาย
นั่งสบายหลังคาครับคุณชายหลังคาดูว่า
สบายสบาย โอ้พี่สำหรับพี่นะ
อ่าเหลือกำปั้นหนึ่ง
เออแต่สำหรับผมนี่สบายเลย
อ่า อ่าเหลือกำปั้นหนึ่งไม่เต็มนักนะครับเนี่ยเห็นไหมอ่า
ไม่อึด ผมร้อยหกสิบห้าไม่ไม่รู้สึกอึดอัดเลยสบายสบาย
เนี่ยครับ ครับพับง่ายนะครับมีเชือกดึงครับดึง
ดึง ดึงปุ๊บก็พับลงไปได้เลย
กระตุกนิดนึงนะครับแล้วก็ดันไปนิดนึงนะพับลงไปเลยเห็นไหม
เออ พับลงไปเลย โอ้โห
บานเรียบ
พี่ลองเข้าไปนอนดูดิ
ผม
พี่
ผมขอทดสอบอ่าขอทดสอบขอทดสอบอ่าคุณชายอาจจะเล็กไปอ่าอาจจะว่าเอ้ย
เออลองดูลองดู อ่า พี่ลองดูลองดูลองดู
เอาคนเล็กๆมานอนก็ ดูกว้างสิอ่าไม่ใช่นี่นี่
ก็ได้สิ เออ เอาพี่ตัวใหญ่ดูดิพี่ลองเข้าไปดู
นี่ ผมนี่นะผมตัวเท่านี้นะครับนะ
ลองลองเข้าไปนั่งดู
นะ
ดูความกว้างมันดิ
นี่นะ
โอ้โหนี่มันไม่ธรรมดาเนี่ย
นะ นะอ้าวสมมติผมจะลองนอนดูเอาเสื่อมาปู นะ เห็นไหม
สบายเลย
นะนะครับ
นอนได้นอนได้นอนได้
นะ น่ะเห็นไหมกว้าง
นี่จอดรถนั่ง จิบกาแฟได้นะ
ได้ครับเป็น
เออ
รถบ้านฉุกเฉินเล็กๆได้นะครับเนี่ย
ได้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 
เนี่ยได้กว้างนะครับต้องยอมรับว่าเขาออกแบบมาเพื่อครอบครัวจริงๆ
เหมาะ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  อืม อืม
นะครับ
ไปดูเครื่องยนต์สักนิดหนึ่งพี่โยง
อ๋อ
ที่มาของความเร็ววันนี้ที่เราได้ขับมาจากกรุงเทพมาจันทบุรีเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูหน้าตาเครื่องยนต์
ครับ รุ่นนี้เป็นเครื่องยนต์สี่สูบนะครับ
ครับ
เอ่อ ไมเวกนะครับ
อ่า
เป็นระบบวาล์วแปรผัน
ครับ
นะครับ
เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี
ครับ
หนึ่งร้อยห้า แรงม้า
ครับหนึ่งร้อยห้าแรงม้านะครับ
อ่า ก็เพียงพอนะ
เพียงพอกับการเดินทางนะครับแล้วก็
สำหรับการใช้งานแบบ
ทำงานสัมพันธ์กับเกียร์รุ่นใหม่เกียร์
อ่า
ซี วี ที
ซี วี ที
นะครับ
มันนิ่มนวลดีนะที่เรามาขับมาเออ
ที่ อ่ามันนิ่มนวลประหยัดน้ำมันอ่าตอบสนองทันทีที่เรา
กดคันเร่งลงไปเลย
กดอ่ากดคันเร่ง เกียร์รุ่นใหม่นะครับที่ทำงานคู่กับเครื่องยนต์รุ่นใหม่
อ่า
แล้วก็ระบบช่วงล่างโช้คใหม่เนี่ยเรียกมีชื่อเรียกเฉพาะเขาว่า Eco Dynamic ซี วี ที
ครับ
นะครับ smooth
อ่า
นะครับประหยัดน้ำมันนะครับ ช่องต่อระหว่างเกียร์เนี่ย
ครับ
นุ่มนวลทำให้ประหยัดน้ำมัน
อืม ระหว่างทางที่ขับมาจากกรุงเทพมาจันทบุรีพี่ เป็นยังไงบ้าง
อ๋อการขับนะครับเราขับแบบเดินทาง
อ่า
นะครับ
แบบเหมือนใช้งานทั่วไป
เหมือนใช้งานทั่วไปขับตามถนนขับตามชาวบ้านมีเพื่อนบ้านใช้งานปกติอัตราเร่ง
อ่า ครับ
ดีนะครับการตอบสนองพวงมาลัย
อ่า อ่า
หนึบหนึบ
อ่าฮะ
มั่นคงครับหนึบหนึบเนี่ยไม่ใช่ว่าหนึบหนึบปุ๊บอ่า
เหรอ หวงเหวงหวงเหวงเบาหวงเหวง
บอกว่า วงเหวงเบาไปก็วงเหวงอันนี้พอดี
อ่า
นะครับซึ่งมันจะทำงานสัมพันธ์กับเครื่องยนต์เพราะ
พอพอในช่วงความเร็วสูงพวงมาลัยเขาจะหนืดหนืด
อ่าเขาจะหนืดๆขึ้นเพื่อ
ให้มันดูมั่นคงขึ้นใช่ไหม
อ่าดูมั่นคง
อ๋อ
นะครับ นี่ครับเป็นข้อเป็น
การเข้าโค้งเป็นไงพี่
อ๋อการเข้าโค้ง
เพราะว่าเรามาจันทบุรีโค้งเยอะเหมือนกันนะ
เออโค้งเยอะเส้นทางเรามาทั้งถนนหลวงถนนซอยย่อยนะครับการเข้าโค้งการควบคุมเนี่ยง่าย
ในเส้นทางอ่ะ อ่า อ่า
เพราะอะไรครับคุณชายเพราะว่าเขาเปลี่ยนโช้คมาให้ใหม่
อ๋อ
อ๋อเขาเพิ่มยางมาจากล้อ สิบหกนิ้วเป็นสิบเจ็ด
สิบหกเป็นสิบเจ็ด
นิ้ว
อ่าอ่า
แล้วก็ ขนาดยางเป็น สองศูนย์ห้า
อืม
ห้าสิบห้า สิบเจ็ด นะครับคือซีรีส์ต่ำลงทำให้การขับขี่หรือการควบคุมรถเนี่ย
ครับ
นุ่มนวล smooth มั่นใจขึ้นนะครับในการเดินทางนะครับสำหรับอัตราเร่ง
อืม
เหลือๆสำหรับการใช้งานนะครับการตอบสนองอัตราเร่งเหลือๆนะครับสำหรับการใช้งานกับครอบครัว
อ่า ผมถามอีกนิดนึงว่ารถรุ่นนี้มันเหมาะกับใคร
เหมาะกับ โดยลักษณะการใช้งานรถรุ่นนี้เหมาะกับครอบครัว
ครอบครัวนะ
นะครับ ครอบครัวเล็กๆนะครับ ไม่ไม่ใช่ครอบครัวด้วย
อ่า
ผมกำลังจะบอก
มีลูก
มีลูกสองคน
ได้
อ่าได้
ไปกันทั้งครอบครัวได้
ได้ครับ
รวมแม่ยายด้วยไหม ได้ได้นะ
ก็ได้ครับแม่ยายก็ด้วยเพราะคนเป็นคนจ่ายค่าน้ำมันต้องนำต้องชวนไปด้วยนะครับ
ได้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 
อ่า
มันตอบสนองทั้งเด็กเล็กผู้ใหญ่
อ่า
รถนี่มันมันมันตอบโจทย์
อ่าครอบครัวเล็กๆนะครับ
ตอบโจทย์ตอบโจทย์ เดินทางไกลมีที่เก็บ แก้วน้ำ
ครับเก็บสัมภาระ
เด็กหิวน้ำ
อ่าพร้อม
ผู้ใหญ่หิวน้ำมีครบตอบโจทย์
ผมกำลังจะบอกคุณชายต่อไปว่า ไม่ใช่เหมาะกับครอบครัวอย่างเดียว
ครับ
คนหนุ่มสาวคนรุ่นใหม่
อ่าเหมาะ อ่า
ก็ตอบโจทย์ เพราะว่ามีระบบ ไอทีอยู่ข้างใน
อ่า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 
ใช้กับ Apple CarPlay ได้ บนจอเห็นไหมครับ
มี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 ครบมีครบ
อ่ามีใช่มีระบบที่สามารถตอบสนอง
นอกจากนี้ผมว่าถ้าใครทำธุรกิจเล็กๆขนของไปขาย
ครับ
ตามตลาดนัดอะไรก็ได้นะเพราะว่ามันพับเบาะได้อเนกประสงค์มาก
ครับ อ้าวไม่เห็นเหรอเมื่อกี้ผม
ที่เข้าไปนอนน่ะ
ขึ้นไปอ่าขึ้นไปแสดงให้ดู
เก็บของพับเบาะ
ใช่ครับ
เหมาะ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 ใช้ได้
อ่าทำ เอส เอ็ม อี เปิดร้านขายของ
อืม
อ่าไปขายของทำธุรกิจหารายได้เสริม
อืม
รุ่นนี้ก็เหมาะนะครับเพราะข้างหลังกว้าง
ครับ
นะครับ สรุปว่ารุ่นนี้เหมาะทั้งครอบครัว คนรุ่นใหม่
ครับ
ตอบสนองได้อ้าวคนที่ชอบกีฬา
ก็ได้
ก็ได้ใส่จักรยานได้นะอุปกรณ์กีฬานะ
ได้ ออกกำลังกายได้
อ่าสเก็ตบอร์ดได้
ครบเครื่อง ครบเครื่องครบเครื่องครบเครื่อง
ผมไม่อยากบอกว่าใส่ถุงกอล์ฟได้กี่ถุง
มันไม่จำเป็นมันไม่จำเป็นว่าจะต้องตีกอล์ฟอย่างเดียว
นะ ใช่
รถมันตอบโจทย์ได้หมด
ถ้ามันตอบโจทย์ได้หมดเป็นรถอเนกประสงค์ใส่ถุงกอล์ฟเนี่ยก็
ได้
สามสี่ถุงสบายรถแบบนี้ไม่ใช่รถไม่ไม่ใช่รถ
สบายสบายสบาย ครับผมได้อยู่กับ Mitsubishi Xpander อยู่สองวันเต็มๆพี่โยง
ครับ
จากกรุงเทพมาจันทบุรีแล้วเดี๋ยวเราต้องกลับ
ครับ
กรุงเทพ ผมประทับใจในรถรุ่นนี้อยู่หลายๆจุดอย่างเช่นหน้าตาเขาโฉบเฉี่ยว ทันสมัย สมรรถนะ ก็ถือว่าไม่หวือหวาแต่ก็
ครับ
โอเค
เพียงพอ
ในการใช้งานในแบบครอบครัว
ครับ ครับ
โอเคเลยในขณะที่ราคาก็ถือว่าไม่แพงมากในรุ่นเริ่มต้น
ครับ
เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท
ครับ
ออปชั่นน้อยหน่อย
ครับ
แต่ทีเนี้ยตัวท็อปที่พี่ขับมาเนี่ยราคา
นะครับตัวนี้ตัวท็อปที่ เรา ทดลองขับในวันนี้นะครับเป็นรุ่น จี ที
อืม
นะครับราคา แปดแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับซึ่งราคาเนี้ยเป็นราคาที่สมเหตุผล
ครับ อ่า
นะครับสูงจากรุ่น จี ที รุ่นก่อน สามหมื่น
ได้ออปชั่นเยอะพี่โยง
สองพันบาท
มันได้ออปชั่นเยอะขึ้น
ใช่ออปชั่นเยอะขึ้นปรับเปลี่ยนหน้าตา
อ่า
นะครับ ล้อใหญ่ขึ้นเป็นเกียร์
อ่า ครับ
ซีวี
ซี วี ที
ที นะครับ
แล้วก็ด้านในมีจอมอนิเตอร์ใหญ่ขึ้น
มอนิเตอร์ ใหญ่ขึ้นจากเมื่อก่อนเจ็ดนิ้วตอนนี้เป็นเก้านิ้ว
มีปุ่มสตาร์ท
ใช่ครับ
แล้วก็มีเบรกมือไฟฟ้า
เบรก ไฟฟ้า นะครับ
มี auto brake hold
ใช่ครับ นะครับ
ครบเครื่องครบครัน
ครับนะครับ
เสริมอีกนิดนึงพี่ยง รถรุ่นนี้เป็นรถนำเข้าจากประเทศอินโดนีเซีย
อินโดนีเซีย
ทีนี้มิตซูบิชิเนี่ยเขาขายมาแล้ว สี่หมื่นสี่พัน คันพี่ยง
ใน
ไม่เหงาแน่นอน
ในไหนครับ
ในประเทศไทยเนี่ย
อ้าวรอ
ตั้งแต่เปิดตัวมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
ครับ
รวมแล้วเนี่ยมีเพื่อนๆแล้ว
มีสมาชิก
สี่หมื่นสี่พัน คัน
สี่พัน คัน
แน่นอนว่ารถรุ่นนี้อะไหล่ ไม่ต้องพูดถึง
หาง่าย นะครับอะไรหาง่าย
ง่ายแน่นอน ความคุ้มค่าทีนี้เป็นยังไงล่ะ
ครับ
คุ้มค่าแน่นอน ทีนี้อ่ะโอเคเราก็มารู้จัก Mitsubishi Xpander กันประมาณนี้นะครับ
นะครับพอสมควรนะครับ
อ่า
อย่างที่เราเล่าให้ฟังนะครับว่ามีความคุ้มค่ายังไงสมเหตุผลในการใช้งานลักษณะการใช้งานยังไงนะครับ
ครับ ครับ
คลิปนี้เราขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมรังสรรค์จาก In Marketing นะครับแล้วก็
ผมชายพรหมหนูจาก Auto Preview New สามารถติดตามพวกเราได้ใน YouTube
ครับ
Auto Preview แล้วก็ของพี่โย่งเป็น
In Marketing นะครับ
อ่า วันนี้เราก็ติดตามกันประมาณนี้นะครับ
ครับ
พบกันใหม่โอกาสหน้าครับผม
พบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ